สวัสดีค่ะ หนูมีคำถามมาถามบัดเดอร์ค่ะ จะถามว่าบัดเดอร์คิดว่าคนไทยมาจากที่ไหนค่ะ
อืม
มีเทือกเขาอันไตมณฑลเสฉวนถิ่นไทยเดิมปัจจุบัน แล้วก็คาบสมุทรมลายูค่ะ
ก็โดยภาพรวมนะคนไทยเรามาจากหลายพื้นที่ นะ อพยพมาจากอื่นๆเข้ามาแม้กระทั่งถิ่นเดิมนะ เสฉวนจีนเข้ามาเมืองไทยนะพื้นที่ ชนชาติไทยเราเนี่ยไม่ใช่ชนชาติไทยเรา พื้นที่ดั้งเดิม ซึ่งเราต้องดูจากพื้นเพว่าว่า คนนั้นชายนั้นมาจากที่ไหน ไม่ตายตัว
สวัสดีค่ะมาสเตอร์โต้งวันนี้มีคำถามว่าคนไทยมาจากที่ใดคะ มีตัวเลือกให้สี่ตัวเลือกนะคะ
ครับ
หนึ่งเทือกเขาอันไตค่ะสองมณฑลเสฉวนสามถิ่นเดิมไทยปัจจุบันสี่คาบสมุทรมลายูค่ะ มาสเตอร์คิดว่า
อ่าน่าจะเป็นถิ่นเดิมไทยปัจจุบันนี่แหละ
เพราะเหตุใดคะ
ก็อ่า คิดว่าคงไม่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 มาจากที่อื่นไกลก็น่าจะอ่าถิ่นที่เดิม ที่ที่อยู่ทุกวันนี้
ค่ะ
ค่ะมิสเกตวันนี้หนูมีคำถามจะมาถามว่ามิสเกตคิดว่าคนไทยมาจากที่ใดมีสี่ตัวเลือกให้เลือกนะคะหนึ่งเทือกเขาอันไตสองมณฑลเสฉวนสามถิ่นไทยเดิมปัจจุบันสี่คาบสมุทรมาลายูค่ะ
เออน่าจะเป็น ที่เดิมของไทยปัจจุบัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ มีชื่ออะไรครับ
มิสตุ้ยค่ะ
วันนี้ผมจะมาถามว่าคนไทยมาจากที่ใด มีตัวเลือกอยู่สี่ตัวเลือก ตัวเลือกที่หนึ่งเทือกเขาอันไต ตัวเลือกที่สอง มณฑลเสฉวน ตัวเลือกที่สามถิ่นเดิมไทยปัจจุบัน สี่คาบมหาสมุทรมาลายู
ตามความคิดของมิตรมิว่าคนไทยอยู่ที่ประเทศไทยอยู่แล้วเพราะว่าเกิดมามิตรก็อยู่ประเทศไทยแล้วมิตรก็เป็นคนไทยแล้วมิตรก็คงจะตายที่ประเทศไทย
ขอบคุณครับ
มาสเตอร์ชื่ออะไรคะ
ช่วยของขนมครับ
มาสเตอร์วันนี้จะมาถามว่ามาสเตอร์คิดว่าคนไทยมาจากไหน มีสี่ choice ให้เลือก มีหนึ่งเทือกเขาอัลไตสองมณฑลเสฉวนสามถิ่นไทยเดิมปัจจุบัน แล้วก็สี่หมู่เกาะมาลายู มาสเตอร์เลือกอะไร
ข้อสามครับถิ่นเดิมไทยปัจจุบัน
สวัสดีค่ะมาสเตอร์ชื่ออะไรคะ
ลาชินครับ
ค่ะ หนูมีคำถามว่ามาสเตอร์คิดว่าคนไทยมาจากที่ไหนคะ มีสี่ choice นะคะ มีเทือกเขาอันไตมณฑลเสฉวน ถิ่นไทยเดิมปัจจุบัน แล้วก็คาบสมุทรมลายูค่ะ เขาอันไตค่ะขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ ชื่อดีค่ะ ค่ะหนูจะมาถามว่าคิดว่าคนไทยมาจากที่ไหนคะ มีสี่ช้อยให้เลือกนะคะ มีเทือกเขาอันไตมณฑลเสฉวนถิ่นไทยเดิมปัจจุบัน แล้วก็คาบสมุทรมลายูค่ะ คิดว่ามาจาก มณฑลเสฉวนนะคะ อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไร ชื่อกีค่ะ วันนี้หนูมีคำถามมาถามค่ะว่าคนไทยมาจากที่ไหน มีช้อยเลือกค่ะหนึ่งเทือกเขาอันไตสองมณฑลเสฉวนสามถิ่นไทยเดิมปัจจุบันสี่คาบสมุทรมลายู
เทือกเขาอันไต
สวัสดีครับพี่พี่ชื่ออะไรครับผมชื่อไอ ครับผมมีคำถามจะมาถามพี่ครับพี่คิดว่าคนไทยมาจากที่ไหนครับผมมีช้อยให้เลือกสี่ข้อข้อหนึ่งเทือกเขาอันไตข้อสองมณฑลเสฉวน ข้อสามถิ่นเดิมไทยปัจจุบันข้อสี่คาบสมุทรมลายู ยืมก่อน ครับผมขอบคุณพี่มากครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแบมค่ะ
พี่คะวันนี้หนูมีคำถามจะมาถามค่ะว่าคนไทยมาจากที่ไหน มีช้อยให้พี่เลือกค่ะหนึ่งเทือกเขาอันไตสองมณฑลเสฉวนสามถิ่นไทยเดิมปัจจุบันสี่คาบสมุทรมลายู
ถิ่นไทยเดิมปัจจุบัน
พี่ครับ พี่ชื่ออะไรครับผมชื่อโค้ชครับครับมีคำถามจะมาถามพี่ครับผม พี่คิดว่าคนไทยนั้นมาจากที่ไหนครับข้อหนึ่งครับเทือกเขาอันไตข้อที่สองมณฑลเสฉวนข้อที่สามถิ่นเดิมไทยปัจจุบันหรือข้อที่สี่คาบสมุทรมลายู ถิ่นเดิมไทยปัจจุบันครับผมอ๋อขอบคุณมากครับพี่ครับ
ชื่ออะไรคะพี่อีค่ะ อยู่มไหนคะอะไรคะมสามทับสองค่ะ ค่ะพี่มีคำถามนะคะ ถามว่า น้องคิดว่าคนไทยอพยพมาจากที่ใดที่มีสี่ช้อยให้เลือกค่ะ มีเทือกเขาอันไตมณฑลเสฉวนถิ่นไทยเดิมปัจจุบัน แล้วก็คาบสมุทรมลายูค่ะ
ตอบข้อสองนะคะมณฑล
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะชื่อหมิว น้องคิดว่าคนไทยมาจากที่ไหนมีช้อยเลือกสี่ช้อยหนึ่งเทือกเขาอันไตสองมณฑลเสฉวนสามถิ่นไทยเดิมอยู่แล้วสี่ สมุทรคาบสมุทรมาลายู สาม
ถิ่นไทยเดิมอยู่แล้วเพราะเป็นคนไม่น่าจะมาจากที่อื่น
ขอบคุณค่ะ
อยู่มอะไรมสาม วันนี้พี่จะมาถามว่า น้องคิดว่าคนไทยมาจากที่ใด มีสี่ตัวเลือก หนึ่งเทือกเขาอันไตสองมณฑลเสฉวนสามถิ่นถิ่นเดิมไทยปัจจุบันสี่ หมู่เกาะคาบสมุทรมาลายู หมู่เกาะคาบสมุทรมาลายู
สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ น้องคิดว่าคนไทยมาจากที่ไหน หนึ่งเทือกเขาอันไตสองมณฑลเสฉวนสามถิ่นเดิมไทยปัจจุบันสี่คาบสมุทรมาลายู
ขอบคุณค่ะ อยู่มไหนคะ
มสอง
ทับอะไรคะ
ทับสอง
พี่จะมีคำถามว่าคิดว่าคนไทยมาจากที่ไหนคะ พี่มีสี่ช้อยให้เลือก มีเทือกเขาอันไตมณฑลเสฉวน ถิ่นไทยเดิมปัจจุบัน แล้วก็แถบเกาะมลายูค่ะ
เทือกเขาอันไต
ค่ะ ขอบคุณค่ะ